พิมรี่พายแจงดราม่าจ้างผลิตน้ำปลาร้าแล้วเท ศูนย์ สิบสาม ล้านพร้อมโชว์แชท จากกรณีก่อนหน้านี้ที่เจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแห่งหนึ่ง ลงทุนสร้างโรงงานผลิตน้ำปลาร้าให้แม่ค้าออนไลน์คนดัง ส่งของให้กลับไม่จ่ายเงินทวงถามไปก็โดนต่อว่า ก่อนยกเลิกออเดอร์เสียหายกว่า สิบสาม ล้าน ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิมรี่พายหรือพิมพันธ์สรันรัตน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้ออกไลฟ์สดาชี้แจงโดยระบุว่าเราไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีแต่มันมีเรื่องเกิดขึ้น ทีนี้ก็มีคนโทรมาหลายสายฝากข้อความไว้ว่าเมื่อไหร่จะออกมาพูด ไม่อย่างนั้นลูกค้าจะหายหมด พิมบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเราไม่ได้หายยังซื้อของเราวันละหลายหมื่นออเดอร์เป็นปกติ เรายังขายของและดำเนินธุรกิจตามปกติ แล้วจริงหรือไม่จริงไม่ต้องกลัวเพราะแบรนด์แม่อีพิมยังมีออเดอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศนับวันจะยิ่งมากขึ้น เพราะมีการสั่งซื้อซ้ำ และมีเจ้าใหม่ที่อยากจะได้ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความสัตย์จริงไม่ว่าลูกค้าเพื่อนรักของพิมจะทำอาชีพอะไรมันจะมีคนอยู่สามประเภทประเภทแรก จะยินดีกับเราทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะยังไงก็จะยินดีกับเราประเภทที่สองคือเฉยๆกับเราไม่ว่าเราจะดี หรือไม่ดีประเภทที่สามไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีเขาก็จะไม่ชอบเราสามประเภทนี้ทำให้พิมเข้าใจ และผ่านทุกอย่างมาได้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ และอยากให้ทุกคนที่เป็นห่วงรู้ไว้ว่าโอเค ทีนี้พิมทำธุรกิจปีนี้เข้าปีที่สี่ถ้าพิมนิสัยไม่ดีไม่มีสัจจะไม่มีจรรยาบรรณพิมก็จะไม่สามารถที่จะอยู่แล้วก็มีลูกค้าได้ถึงขนาดนี้สิ่งที่จะพูดก่อนคืออยากจะบอกว่า อย่าเชื่อง่ายพิจารณาทุกคนในสังคมมีประสบการณ์มีความรู้มีวิจารณญาณ พิมอยากให้ทุกคนฟังให้ดีๆสินค้าแบรนด์แม่อีพิมถ้าไม่มีคุณภาพของไม่ดี ตามมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้พิมไม่ปล่อยออกสู่ตลาดและเราไม่ทำสิ่งใดที่เป็นข้อครหา ทำให้ลูกค้าไม่ไว้ใจเราไม่ทำถ้าย้อนกลับไปตอนที่พริกทอดรสต้มยำเม็ดมะม่วงตีวันที่สลับกัน พิมเลิกผลิตไม่ขายเช่นเดียวกันน้ำปลาร้าไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานตามที่แบรนด์ตั้งใจไว้ พิมไม่ทำไม่สั่งผลิตทีนี้ลูกค้าจะสงสัยว่าแม่ค้าพรพ ชื่อดังในออนไลน์ถูกทวงเงินจริงไหมคำตอบคือพิมไม่ได้เป็นหนี้เขาเขามาเสนอของ คุณภาพมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ไม่ผ่านเราก็ไม่ทำเท่านั้นเลย คำถามที่ทุกคนถามว่าพิมรี่พายเป็นหนี้จริงไหมพิมทำแบรนด์ขนาดนี้ จะปล่อยให้สินค้าไม่ได้คุณภาพออกสู่ตลาดได้อย่างไร พิมก็ไม่ปล่อยถามว่ามีหลักฐานไหมหลักฐานมีเยอะมากแต่เป็นเรื่องของการทำธุรกิจหลักฐานที่ต้องไปสู้ในชั้นศาลก็ต้องไปเปิดกันในนั้น ตอนนี้ก็จะให้ดูแค่นี้จากนั้นพิมรี่พายได้โชว์แชทไลน์ที่มีการระบุว่าไปดูสูตรใหม่ที่ทำมาแบบนั้นไม่เอาไม่อร่อย ไม่เหมือนมีกลิ่นซอสอะไรไม่รู้ไม่ได้ชิมหรอไหนว่าทำได้ไม่ค้าด้วยนะแบบนี้ไม่น่าให้ผลิตมาขายเลยเสียหายมาก จนถึงขณะนี้สินค้าล็อตนี้ก็ยังกองไว้ในคลังไม่เอาออกสู่ตลาดถามว่าใครขาดทุน ส่วนคนที่ถามว่าปล่อยให้ทวงได้อย่างไร ก็พิมพ์ไม่ได้ติดหนี้เขานี่ไงมีข้อความสั่งยกเลิก เพราะไม่ได้มาตรฐานจะให้ลูกค้ากินของไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ ขณะที่ทำไมน้ำปลาร้ายังอยู่ได้ ก็ของมันมีมาตรฐานที่ลูกค้าชอบสินค้าเพราะเราจริงใจในการรักษาคุณภาพ